ที่นี่สถานที่นี่สนามบินสกลนครนะคะ ที่เราเห็นอยู่นี้คือปราสาทผึ้ง ปราสาทผึ้ง ปราสาทผึ้งเป็นตำนาน สมัยเมื่อ เดี๋ยวแม่กระต้อยจะถ่ายประวัตินะคะ ปราสาทผึ้ง <coughs> ประเพณีแห่ปราสาทผึ้งนะคะ สถานีสนามบิน จังหวัดสกลนครค่ะ สมัยก่อนแม่กระต้อยมาถ่ายก็จะมีธงทิว ธงทิวแต่สมัยนี้ก็ท่านก็ออกแล้วค่ะ นี่ค่ะ แม่กระต้อยก็มารอเครื่องบินอยู่ที่นี่นะคะ จะดูเงียบเงียบ <laughs> จะดูเงียบเงียบเหมือน เหมือนสนามบินส่วนตัวไงไม่รู้นะคะ ต้องมีเครื่องบินขาเข้า ขาเข้ามาก่อนแล้วถึงจะ เครื่องบินถึงจะมารับพวกเราไปกรุงเทพนะคะ เป็นขาออก ขาออกค่ะ เราก็จะนำเสนอ สนามบินสกลนครไว้เพียงแค่นี้นะคะ รู้สึกเหมือนสนามบินส่วนตัวยังไงไม่รู้
โปรดทราบ เครื่องบินของสายการบินนกแอร์ เที่ยวบินที่ ดี ดี สามหกศูนย์ ดี ดี สามหกศูนย์ ซึ่งออกจากท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง
เครื่องบินจะเข้าแล้วนะคะ
กำหนดจะถึงท่าอากาศยานสกลนครในเวลา แปดนาฬิกาค่ะ ขอบคุณค่ะ Attention please, Nok Air Flight D D three six zero D D three six zero from Don Mueang International Airport will arrive at Sakon Nakhon Airport about eight o'clock. Thank you.